สวัสดีครับมาพบกันในลัคนาราศีที่สี่นะครับลัคนาราศีพฤษภนะครับผมไล่จากล่างขึ้นบนเนาะความงดงาม ของดวงชะตาว่าเอ๊ะทำไม มีดาวอะไรที่มาส่งผลกระทบนะครับคนลัคนาราศีพฤษภนะครับไพ่ประจำตำแหน่งของเขาก็คือฮาโลฟานนะครับผมไพ่แห่งผู้มีปัญญานะครับ ก็แทนด้วยอันนี้เลยพระพิฆเนศนะวาดเองสวยงามยังไม่ขายเพราะไม่ว่างทำเสร็จหรือเปล่าไม่รู้นะครับไปดูกันนะคนลัคนาราศีพฤษภในปีที่ผ่านมานะครับเราจะแบ่งปีนี้ออกเป็นห้าเฟสด้วยกันนะครับตามไทม์ไลน์ที่เราได้ดูแล้วเพราะว่าปีนี้เป็นปีที่สำคัญปีหนึ่งที่มีดาวย้ายถึงสี่ดวงใหญ่นะครับสี่ดวงใหญ่เลยย้ายหมดเลยนะครับผมแล้วก็ย้ายตามช่วงเวลาที่เราได้ทำไทม์ไลน์เอาไว้เรียบร้อยแล้ว นี่เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าในช่วงที่ผ่านมาก่อนนะในปี สองพันห้าร้อย หกสิบห้า นะครับก่อนที่จะถึงวันที่หนึ่งมีนาปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ยมันมีอะไรบ้างเนาะมันมีอะไรบ้างเพราะว่าถ้าสมมติว่าเราตั้งลัคนาของคนลัคนาราศีอ่านะ ราศี พฤษภนะครับเราจะตั้งไว้ตรงนี้ นะครับเราจะตั้งไว้ตรงนี้เลยนะครับเราก็จะเห็นว่า <coughs> จะมีตนุกดุมพระสัจชะพันธุปุตตะอลิจะไปอยู่ที่ราศีตุลนะมรณะมาอยู่ที่ราศี ธนูแล้วก็วินาศะก็มี อยู่ตรงราศีเมษนะครับเพราะนั้นสามเรือนนี้อย่าให้มีดาวมาอยู่ตรงนี้เนาะการทำนายก็จะสละสวยสวยงามนะครับเมื่อไหร่ที่มีดาวมาอยู่ตรงนี้เช่น เมื่อปีที่ผ่านมามีแปดมีศูนย์อยู่ อืม เกิดอะไรขึ้นคนลัคนาราศีพฤษภปีที่ผ่านมามีแปดก็คือดาวราหูราหูแปลว่าความแปลกแหวกแหกตกวินาศก็ไม่แปลกไม่แหวกไม่แหกเนาะแต่ว่าอาจจะมีเกณฑ์ในเรื่องของการเดินทางไกลไปเที่ยวต่างประเทศได้ไหมไปไปบ่อยๆอะไรอย่างเงี้ยได้ไหมได้แต่ถ้าสมมติว่ามองในแง่ที่เสียล่ะราหูแปลว่ารถเพราะฉะนั้นซื้อรถไม่ได้รถมีความเสียหายเกิดขึ้นอะไรประมาณนี้นะครับปีครึ่งที่ผ่านมานะเพราะฉะนั้นราหูเป็นเรื่องของรถยนต์เป็นเรื่องของการใช้ไหวพริบเนาะเป็นเรื่องของการเดินทางไปตกอยู่ในเรือนวินาศนะถ้าวินาศแปลว่าพังทลายหรือไก่โพนไก่โพนก็แปลว่าคุณได้ท่องเที่ยวเนาะแต่ถ้ามันแปลว่าพังทลายก็ต้องระวังในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการเดินทางเรื่องของรถยนต์เรื่องของความวุ่นวายเรื่องอะไรที่แปลกๆใหม่ๆมีเข้ามาจากต่างประเทศมากมายมฤตยูเช่นเดียวกันอยู่มาเจ็ดปีอยู่ในเรือนของวินาศนะครับเพราะฉะนั้นมันทำให้คนลัคนาราศีพฤษภเองเป็นยังไงเอ่ย คนลัคนาราศีพฤษภเองอาจจะแบบว่ามีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของมฤตยู ได้ไหมได้เนาะมฤตยูเองถ้าอยู่ในเรือนที่ดีในลัคนาของคุณเช่นเป็นดาวประจำตัวอยู่ในตรงเนี้ยมฤตยูอยู่ลัคนาอยู่ในเรือนของปัตตนิเนี่ยเนาะคุณมีศูนย์อยู่ตรงเนี้ยอยู่ตรงเนี้ยเนาะแล้วมันไปตกวินาศมาเจ็ดปีอ่ะ เออดาวตัวเองไปตกวินาศมาเจ็ดปีดาวคู่ครองไปตกวินาศเจ็ดปีอ่ะแปลว่าไม่มีคู่อ่าอย่างนี้ได้ไหมหรือว่ามีคู่ import มาจากต่างประเทศอ่าแล้วแปลได้สองอย่างด้วยกันเนาะแต่ส่วนใหญ่ import จากต่างประเทศไม่ค่อยมีอ่ะเนาะมีแต่ import เงินออกไปจากต่างประเทศอ่ะเนาะประมาณนั้นนะครับเพราะฉะนั้นมันจะอยู่อยู่ในเรือนของลัคนาอยู่ในเรือนของปัตตนิแม้ว่ามันอยู่ในเรือนของกัมมะก็ตามไปตกวินาศหมดเลยมันก็ไม่โอเคถูกปะเจ็ดปีที่ผ่านมาเนาะความยิ่งใหญ่กลายเป็นความสูญเปล่าเกิดในเรื่องของ สูญญากาศเกิดในเรื่องของความสูญเสียเกิดขึ้นได้ไหมได้นะ ได้นะอืมหรือ แก้ปัญหาโดยการไปอยู่ต่างประเทศเลยเจ็ดปีที่ผ่านมาฉันไปอยู่ต่างประเทศเลยมันอยู่ฉันไปใช้ชีวิตที่แดนไกลมีราหูด้วยโอ้โหฉันเที่ยวอยู่นั้นสบายเอออย่างเงี้ยได้นะครับพฤหัสเองของคุณอยู่ในเรือนอะไรอ่าถือว่าคนลัคนาราศีพฤษภเองพฤหัสย้ายจากกัมมะย้ายเข้าลาภะถูกไหมกัมมะลาภะปีที่ผ่านมาถือว่าดีมีผู้ใหญ่คอยสนับสนุนคุณอยู่นะครับอังคารก็มาพักอยู่ตรงนี้นานแล้วตั้งแต่พฤศจิกาก็ทำให้คุณเบื่อเบื่ออยากอยากเดี๋ยวทำนู่นเดี๋ยวทำนี่มีความกล้ามีความขยันเป็นทักษะและราชาโชคอยู่นะครับดาวเสาร์อยู่ในเรือนของสุภะความสุขความเจริญความคิดเนาะก็ถือว่าทั้งสุภะทั้งลาภะโอ้โหเนาะก็โอเคในเรื่องของดาวพฤหัสและดาวเสาร์นะครับสุภะอาจจะแบบมีความคิดมากคิดเยอะหวาดระแวงแต่อีกแง่หนึ่งสุภะที่แปลว่ามีดาวเสาร์คือแปลว่าแม่มีผู้หญิงคอยสนับสนุนคุณอยู่ผู้หญิงมาสนับสนุนในเรื่องของความสุขความเจริญส่วนผู้ชายมาสนับสนุนในเรื่องของลาภผลเนาะมันคือเกษตรบดีทั้งคู่แต่มันมีการโยกเข้าหากันอยู่ด้วยมันก็เกิดความบาดหมางเกิดขึ้นได้แล้วมันโยกแล้วมันก็โยกมาหาตัวเราถูกไหมครับเกิดความบาดเจ็บเกิดการผ่าตัด เกิดการสูญเสียได้ไหมได้นะครับเพราะมีการโยกของดาวมันก็ขึ้นอยู่กับโจทย์ของแต่ละคนนั้นเกิดขึ้นในแง่ไหนประมาณไหนนะครับเพราะฉะนั้นปีที่ผ่านมารูปของดวงดาวนั้นเป็นแบบนั้นพอในปีนี้นะครับเราก็จะเริ่มตั้งแต่ในเฟสที่หนึ่งก่อนหนึ่งมีนานะครับสิบห้ามกราคมจนถึงประมาณสิบสามกุมภาพันธ์ก็คือเดือนที่ผ่านมาเนาะดาวอาทิตย์ของคุณอยู่ที่ไหนครับเราก็ดูตามปฏิทินของดาวอาทิตย์อยู่ในเรือนของกัมมะคือเรื่องของการงานการกระทำเนาะมีทั้งหนึ่งมีทั้งหกการเงินความรักมีทั้งเรื่องของอะไรเอ่ยอ๋ออยู่ในเรือนของสุภะเนาะสุภะนะครับโทษทีอยู่ในเรือนของสุภะอาทิตย์อยู่ในเรือนของสุภะนั่นคือเรื่องของเอ่อพินทุบาทคิดมากคิดเยอะคิดมากคิดเยอะการวางแผนความหวาดระแวงความบาดหมางในเรื่องของการงานเกิดขึ้นมาได้ไหมได้คนลัคนาราศีพฤษภเองในปีที่ผ่านมาอาจจะมองในเรื่องของการเฮ้ย ในเดือนที่ผ่านมานะอาจจะมองว่าเฮ้ยเรื่องการงานฉันจะเป็นไงฉันรู้สึกหวาดระแวงฉันรู้สึกแบบว่าเฮ้ยไม่ค่อยไว้ใจสถานการณ์ในเรื่องของการงานและการเงินของคุณในเดือนที่ผ่านมาเกตก็เลยมีการปุ๊บปั๊บทันทีทันใดอังคารก็เลยถูกกระตุ้นให้เรามีความกล้าความขยันที่จะ เสนอไอเดียหรือว่าพยายามที่จะทำตัวเองให้รอดโดยเราก็ต้องไปใช้พฤหัสที่อยู่ในเรือนของลาภะนั่นแหละคอยช่วยสนับสนุนนั่นเองนะครับไพ่ที่ได้ออกมาของคนลัคนา ราศีพฤษภในเดือนที่ผ่านมาปวดหัว ปวดหัวจะมีผัวเขาก็ไม่รับอืม <laughs> เอาไพ่ใบนี้แปลอย่างนี้นะนายออฟสอดนะครับปวดหัวจะมีผัวเขาก็เบื่อหน้าหนีอืม <laughs> นะอ่ะ ไปใน แปลไพ่อะไรหัวอืม นั่นแหละตามนั้นแหละอ่ะในช่วงที่สองนะก็คือช่วงนี้สิบสามกุมภาพันธ์จนถึงประมาณสิบห้ามีนาดาวอาทิตย์ย้ายมาเป็นประอยู่ในเรือนของกัมมะละอยู่ในเรือนของกัมมะละนะครับหกเป็นอุจจาวิราชในเรือนของกัมมะแล้วก็ย้ายขึ้นไปแล้วเป็นลาภะละเนาะก็มีเกณฑ์ได้เงินได้ได้ความรักละคนลัคนาราศีพฤษภนะเมื่อวานสื่อเนาะอ่ะแล้วก็อาทิตย์ในช่วงนี้มาเป็นกัมมะการงานการกระทำอาทิตย์เป็นประเนาะงานชาวบ้านเขาคืองานของเราอ่าประมาณนั้นฉันก็เป็นสามอยู่ในลัคนาราชาโชคและปะฉันก็อาสาที่จะทำแหละเอางานมาเหอะฉันทำหมดแหละเพื่อนู่นนี่นั่นต่างๆนานาเนาะก็หวังว่าพฤหัสจะคอยสนับสนุนคุณอะไรประมาณนี้เกตมาอยู่ในเรือนของอลิละสองเดือนนะเพราะฉะนั้นต้องระวังในเรื่องของ อุปสรรคที่เกิดขึ้นแบบกระทันหันทันทีทันใดแต่เขาบอกว่าถ้ามีศัตรูช่วงนี้ก็อาจจะไม่เป็นอะไรศัตรูไม่สามารถทำอันตรายเราได้ในช่วงนี้เองอาจจะมีการแปรเปลี่ยนของดาวเริ่มตั้งแต่ในวันที่หนึ่งมีนาก็คือกลางเฟสกลางเดือนของเดือนสองเนี่ยนะ หนึ่งมีนาดาวเสาร์ย้ายครับดาวเสาร์ย้ายไปไหนย้ายเข้าขึ้นไปข้างบนไปอยู่ในเรือนของกัมมะแล้วนะจากการวางแผนสองปีครึ่งได้ทำการวางแผนด้วยการวางรากฐานแล้วเราก็เริ่มเข้าสู่การกระทำนะครับแล้วก็ไปต่อในช่วงที่แปดมีนาแปดมีนาดาวมันจะอยู่ที่อยู่ในเรือนวินาศย้ายเข้ามาทับลัคนาตัวเองแล้วเพราะฉะนั้นน่าจะถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีน่าจะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีมันจะอยู่ที่อยู่ในเรือนวินาศย้ายกลับเข้ามาทับตัวเองอย่างที่บอกครับถ้าศูนย์คุณอยู่ในเรือนที่ดีตอนนี้มันย้ายกลับครับมาทับตัวเองเรื่องของความฝันเรื่องของ passion เรื่องของความปรารถนาต่างๆนานา know how เนาะการเปลี่ยนแปลงในชีวิตต้องเกิดขึ้นแล้วสำหรับคนลัคนาราศีพฤษภถ้าคุณไม่เปลี่ยนแปลงมันก็คือดักดานนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นมันก็จะอยู่ย้ายเข้ามาเรียบร้อยนะครับไพ่ที่ได้ออกมาในช่วงการเปลี่ยนแปลงนี้ The World ครับอ่า บางครั้งบางทีเนาะเราก็กอดรัดบางสิ่งบางอย่างไว้จนแน่นนะครับถ้าไม่ได้ก็ต้องปล่อยวางบางอย่างเราต้องปล่อยวางถ้าเราไม่ปล่อยวางเราก็จะเป็นอีบ้านะครับประมาณนั้นเนาะนี่คุณด่าเองใช่ไหมเนี่ยอืมใช่อ่ะนะไปต่อในช่วงที่สามกันนะครับในช่วงที่สาม สิบห้ามีนาจนถึงประมาณสิบสี่เมษายนดาวอาทิตย์ย้ายเข้าเป็นลาภอุจาวิราชโอ้โหถือว่าดีงามอืมดีงามอลามสีเลยนะอืมเพราะว่าดาวอาทิตย์ก็ย้ายมาเป็นอุจาวิราชดาวพฤหัสย้ายอยู่ตรงนี้อยู่แล้วพฤหัสคอยสนับสนุนเป็นหนึ่งห้าพฤหัสคอยช่วยเหลือมีสี่คือการเจรจาการค้าขายการสื่อสารเนาะเพราะฉะนั้นในเรื่องของการปรับตำแหน่งในเรื่องของการที่จะร้องขอผู้ใหญ่ให้ช่วยเหลือในเรื่องของงานวิชาการต่างๆนานานะน่าจะโอเคนะครับแล้วต้องขอใครก็ต้องขอผู้ใหญ่แก่ๆเนาะคนที่แบบว่าเคยคุ้นเคยกับคุณมาเพราะว่ามันเป็นห้าศูนย์เก่าแก่ประมาณนี้คุณอาจจะได้ลาภจากงานที่แบบว่าไม่คิดว่าจะได้อะไรที่แบบไม่ได้ตรงสาขาอะไรของคุณอะไรเงี้ยมันเป็นห้าศูนย์นะครับหนึ่งศูนย์คืองานเกี่ยวกับปิดทองหลังพระการทำงานเบื้องหลังสี่ศูนย์ก็คือแบบว่า พยายามเนาะพยายามที่จะแบบว่า อืม พูดน้อยต่อยหนักประมาณนี้นะครับพูดเพื่อหาลาภให้ตัวเองนะครับก็มีดาวย้ายเข้ามาตรงนี้นะดาวศุกร์อาจจะไปปะเป็น เรื่องของการเงินความรักไม่ค่อยดีแต่ว่าโดยรวมแล้วดาวอาทิตย์ย้ายเข้ามาถือว่าดีไพ่ที่ได้ออกมาคือในออฟซอร์ดนะครับก็เป็นอ่ามหาดเล็กเนาะ มหาดเล็ก ดาบนะก็ทำอะไรเหมือนกับอันนี้จะเป็นเหมือนกับขโมยเข้ามานะอืมก็คือต้องหาจังหวะเวลาในการที่จะเริ่มต้นบางสิ่งบางอย่างใหม่บางทีก็ต้องปลด โซ่ตรวนในชีวิตออกบ้างเนาะแบบเมื่อกี้ได้ The World อันนี้ได้ Knight of Swords นะครับไปต่อที่ในช่วงที่สี่กันครับในช่วงที่สี่นั้นคือการย้ายของ สิบสี่ เมษายนจนถึงประมาณ สิบห้า พฤษภาคมดาวอาทิตย์ย้ายเป็นมหาอุดร้อนแรงที่สุดแต่ไปตกอยู่ในเรือนของวินาศนะวินาศร่วมดาวอาทิตย์ดาวพุธดาวราหูเพราะฉะนั้นต้องระวังอารมณ์ตัวเองกระเจิดกระเจิงนะครับเพราะว่าสี่แปดปากจัดหนึ่งแปด สี่แปดถึงไหนถึงกันยังกับไฟเผาเนาะมีเจ็ดหนึ่งโยกเข้าหากันด้วยนะครับโยกเข้าหากันด้วยก็ระวังความรุนแรงของอารมณ์ของตัวเองที่จะพาไปหนึ่งตกวินาศนะครับสี่แปดนะครับแล้วก็ มีดาวศุกร์ย้ายทับลัคนา อาจจะได้เงินเก่าๆกลับมาได้ผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือได้ความรักเก่ากลับคืนมาหรือถ้าไม่ใช่ความรักเก่าก็เป็นรักใหม่อ่าได้ไหมได้เพราะศุกร์เกษตรบดีมาใหม่เชียวเนาะและมีมฤตยูอยู่ด้วยอ่าเนาะประมาณนี้นะครับมฤตยูน่าจะอยู่ในนวังที่หนึ่งนวังที่หนึ่งก็จะอยู่ตรงนี้นะครับนวังที่หนึ่งก็จะอยู่ในเรือนของสุภะก็มีความคิดมากคิดเยอะอะไรประมาณนี้นะครับแล้วช่วงนี้เองมีอะไรเกิดขึ้นมีดาวอีกหนึ่งดวงย้ายครับนั่นคือดาวพฤหัสครับย้ายจาก อะไรเอ่ย <laughs> ไม่อยากให้ย้ายเลยใช่ปะ เออ เข้าสู่วินาศครับเนาะเพราะนั้น เพียงไม่กี่วันจาก สิบสี่ เมษายนจนถึง สิบเก้า เมษายนชีวิตคุณก็จะเปลี่ยนไปนะจากที่ผู้ใหญ่คอยสนับสนุนเอ๊ะอยู่ดีๆทำไมหมางเมินฉันยังกับหมาหัวเน่าขนาดนั้นอืมไม่ได้สระผมไงอืมนะเพราะนั้นพฤหัสย้ายเข้าสู่ในเรือนของวินาศแล้วนะครับวินาศทั้งหนึ่ง สี่ แปด ห้าโยกเข้าหาเจ็ดด้วยโอ้ไอเรื่องการงานนะไม่ต้องไปหวังเลยว่าจะได้ตำแหน่งหวังว่าเขาไม่ไล่ออกก็พอแล้วนะประมาณนี้เพราะนั้นช่วงนี้คือช่วงที่ร้ายแรงที่สุดสำหรับคนลัคนาราศี พฤษภนะครับผมตกวินาศพฤหัสย้ายมาใหม่ๆทำหน้าที่ของมันแรงมากอ่ะเนาะ Seven of Wands ปัญหามันก็จะมาลุมเล้าต่างๆนานาเนาะก็ต้องค่อยๆแก้ไปทีละปัญหาประมาณนั้นนะครับดูพูดจาเหมือนเยาะเย้ยเลยเนาะอืม อ่ะไปต่อที่ในเฟสที่ห้ากันเดือนที่ห้า สิบห้าพฤษภาคมจนถึงมาสิบห้ามิถุนาเออเริ่มดีขึ้นดาวอาทิตย์ย้ายทับลัคนาแต่ผู้ใหญ่ก็ยังเป็นหมาไม่ใช่ยังเป็นวินาศอยู่ดีนะเพราะนั้นอ่ะดาวก็ค่อยๆย้ายจากเมื่อกี้เนี่ยเยอะแยะเนาะก็ย้ายเข้ามาทับลัคนาการงานก็เริ่มมีเข้ามาการเงินก็เป็นกระดุมพระเนาะอังคารก็ไปเป็นสัจชะนะแล้วก็อะไรเอ่ยเกตก็เข้ามาปุตตะละอืมนะก็อ่ะดาวเริ่มดีขึ้นเราเริ่มดีขึ้นอ่ะก็ไปก่อนอ่า Eight of Cup เนาะอาทิตย์ย้ายเข้าทับลัคนา Eight of Cup ก็มาประมาณนั้นนะครับโปรเจกต์ใหม่ๆเออเนาะ โปรเจกต์ใหม่ๆความรับผิดชอบใหม่ๆอ่ะเข้ามานะครับไปต่อที่ในเฟสที่หกกันเนาะเดือนที่หก สิบห้ามิถุนายนจนถึงประมาณสิบเจ็ดกรกฎาคมนะครับเกิดอะไรขึ้นครับก็จะเห็นว่าอ๋อดาวอาทิตย์ย้ายมาเป็นราชาโชคในเรือนของกระดุมพระอ่ะมันดีขึ้นเนาะอ่าดาวหกย้ายมาเป็นเห็นไหมมาเร็วมากเลยมาเป็นราชาโชคในสัจชะละ เกตมาเป็นมหาอุดในเรือนของอะไรเอ่ยตนุกระดุมพระสัจจะพันธุละที่บ้านละเนาะอาจจะมีเรื่องของคนที่บ้านที่จะต้องให้เราคอยช่วยเหลือเนาะเป็นเจ็ด เก้าคอยลุยคอยช่วยอะไรประมาณนี้หรือว่าคนที่บ้านคอยช่วยเหลือเราก็ได้นะครับเป็นหนึ่ง เก้า เจ็ดด้วยห้า หนึ่ง เจ็ดด้วยเนาะแต่ห้ามันตกอยู่ในเรือนวินาศร่วมแปดแล้วโยกเข้าหาหนึ่งมีการเปลี่ยนแปลงอาจจะมีเรื่องของการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการงานเกิดขึ้นได้แต่ไม่ใช่สิ่งที่น่าจะดีนะอืมเพราะว่าพฤหัสยังไงก็ตกอยู่ในเรือนของวินาศนะครับพฤหัสยังไงก็ตกอยู่ในเรือนของวินาศนะครับเพราะฉะนั้นตัวเนี้ยตัวเนี้ยมีห้ากินอยู่ตรงเนี้ยเออ มันก็ไม่โอเคละผู้ใหญ่ไม่มาสนับสนุนเราเหมือนปีที่ผ่านมาเนาะไม่ว่าอะไรจะโยกเข้าหามันก็ต้องระวังนะครับประมาณนั้นเพราะฉะนั้นเดือนที่หกนะออกมา ten of Wands เอาไปเลยครับสิบคทา เอาไปแบกเต็มหลังไปเลยอ่าประมาณนั้นนะครับแล้วไปต่อที่ในเดือนที่เจ็ดกันในเดือนที่เจ็ด สิบเจ็ดกรกฎาคมจนถึงประมาณสิบแปดสิงหาเป็นอาทิตย์มหาจักรเนาะอยู่ในเรือนของสหัส อ๋อมาไหนละมาสัจชะแล้วเออดาวอาทิตย์มาสัจชะละเนาะก็ดาวก็มารวมๆดาวเล็กๆอ่ะก็มารวมๆกันที่สัจชะแล้วก็พันธุเรื่องคนที่บ้านเรื่องของคนรอบตัวเนาะก็ไม่น่ามีอะไรที่แบบว่า เออเหลือบากกว่าแรงเรา ยกเว้นไอ้สองตัวนี้ เนาะยกเว้นไอ้ห้ากับเจ็ดที่เป็นตัวโยกเข้าหากันแล้วก็สำคัญที่สุดคือสองดวงนี้เนาะเพราะว่าพฤหัสดวงเดียวเสียคือการสนับสนุนอะไรทุกอย่างมันก็เสียหมดนะครับเพราะนั้นปัญญาก็ไม่ได้ไหวพริบก็ไม่อยู่อืม มนุษย์อยู่เท่านั้นที่จะช่วยคุณได้ ใช่ป่ะ เสาคือความอดทนในเรือนของกรรมะเท่านั้นที่จะช่วยคุณได้เนาะเพราะฉะนั้นคุณต้องอดทนแล้วล่ะเกมมายังไงต้องเล่นไปตามเกมมันจะอยู่ก็จะต้องเหมือนกับเป็นการเปลี่ยนแปลงเพราะฉะนั้นคนลัคนาราศีพฤษภครับมันต้องมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นกับตัวคุณแน่นอนนะครับเกิดขึ้นแน่นอนคุณต้องเปลี่ยนแปลงแล้วล่ะอะไรที่เคยผ่านมาเจ็ดปีเปลี่ยนมัน เปลี่ยนมันซะนะเปลี่ยนมันใหม่เลยประมาณนั้นนะครับเรื่องที่เจ็ดครับ โลงศพก็มาจ้ะ สี่ดาบเนาะการฟื้นจากความตายนะเพราะฉะนั้นก็คือพักผ่อนไม่พักผ่อนก็ฟื้นจากความตายก็คือกำเนิดเกิดใหม่แหละประมาณนี้แหละนะครับอืมไพ่นี่แบบลาย ดูร้ายเนาะอืมไพ่นิโคนี้เจ็บปวดทุกใบ ไปต่อที่เดือนที่แปดกันนะเดือนเดือนที่เจ็ดเดือนที่สี่ต้องระวังเนาะอ๋อเดือนที่แปดเนาะสิบสิบแปดสิงหาจนถึงประมาณสิบแปดกันยาดาวอาทิตย์เป็นเกษตรบดีอยู่ในเรือนของอะไรเอ่ยพันธุแล้วมาพันธุแล้วมาเรื่องบ้านแล้วเรื่องการค้าขายบ้านเรื่องของตำแหน่งหน้าที่เรื่องของการ แสวงหาเรื่องของหน้าที่การงานได้ไหมเฮ้ยได้นะหนึ่งวิ่งไปหาเจ็ดตรงนี้นะโยกกลับเข้ามาหาห้าแต่ห้ามันอยู่วินาศนะครับแล้วก็หนึ่ง ห้า เจ็ด แปดนะมันก็โยกวิ่งเข้าหากันแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นมีความพันธุคือมีความขวนขวายหาตำแหน่งหน้าที่การงานแล้วใช้สี่ หกที่อยู่ในเรือนของพันธุเป็นปัจจัยเนาะใช้เป็นแรงขับเคลื่อนสี่คือการเจรจาหกคือเรื่องการเงินซื้อเงินยัดเงินก็ไม่เลยอืม ใช่ป่ะไม่ใช่เนาะก็คือขนขวายหาเจรจาทำสัญญาข้อตกลงในเรื่องของการเงินมีเกณฑ์ที่จะขายบ้านเออได้ไหมได้ขายบ้านขายคอนโดได้นะครับในช่วงนี้คนลัคนาราศีพฤษภนะครับผมอ่าไพ่ออกมาเป็น Knight of Cup ฮะจด list ไว้เลยจ้าว่าจะทำอะไรบ้างนู่นนี้นั่นต่างๆนานาเต็มไปหมดเลยเพราะนั้นก็ต้องมีความละเอียดอ่อนในเรื่องของรายละเอียดต่างๆนานาด้วยไปต่อในช่วงที่เก้ากันครับในช่วงที่เก้าเองเกิดอะไรขึ้น ในช่วงที่เก้านั้นเราบอกว่าอ๋อดาวอาทิตย์ย้ายเข้าไปอยู่ในเรือนอะไรเอ่ยอยู่ในเรือนของปุตตะบริวารแล้วเมื่อดาวอาทิตย์ย้ายไปอยู่ในเรือนของปุตตะบริวารนั้นแปลว่าตามมาทีหลังหรือเป็นพินทุบาทเพราะนั้นการงานก็อาจจะลดน้อยลงเพราะนั้นจะเห็นว่าเมื่อกี้มันอยู่ในพันธุการขวนขวายการกระตือรือร้นถ้าเรากระตือรือร้นสำเร็จอาทิตย์ก็มาปุตตะก็คือตามมาแต่ถ้าเราไม่ขวนขวายกระตือรือร้นอาทิตย์ก็แปลว่ามาช้าๆประมาณนี้นะครับวันนั้นมันจะตีความตามการกระทำของเรานั่นเองดาวอังคารเป็นมหาจักรอยู่ในเรือนของปุตตะเรื่องของบริวารนะเรื่องของความสับสนละเออเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตของฉันอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็ไปต่อที่ ช่วงนี้มีดาวใหญ่อีกหนึ่งดวงนั่นคือวันที่ สิบเจ็ด ตุลาครับผมเป็นวันที่ สิบเจ็ด ตุลานะครับ ดาวราหูย้ายเขาอยู่ในเรือนของอะไรครับ ย้ายไปอยู่ในเรือนของ ลาภะแล้วครับอ่ามันต้องดีขึ้นครับ มันต้องดีขึ้นเนาะแปะย้ายมาอยู่ตรงนี้แหละนะครับ อยู่ในเรือนของพระลาภะลาภผลลาภในการเดินทางลาภในการแสวงหาลาภในการใช้ไหวพริบนะครับ เพราะนั้นแปดมาอยู่ตรงนี้แล้วอ้าวแสดงว่าแปดเนี่ยมันโยกกลับเข้ามาหาหนึ่งนั่นแหละมันคือการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของหน้าที่การงานใช่ไหมครับ ถ้าคุณดูตามการที่ผมได้บรรยาย ค่อยๆบรรยายไปทีละเดือนคุณจะเข้าใจเลยว่า ถ้าเราทำตั้งแต่หนึ่ง สอง สาม ผลลัพธ์ที่ออกมามันก็ต้องเป็นสี่ ห้า หก แต่ถ้าเราไม่ทำ มันก็จะไม่เกิดอะไรขึ้น ใช่ไหมครับนะ ประมาณนี้นะครับไปต่อกันที่เสียงสองกันเลยละกันนะครับผม เพราะนั้นมันจะเริ่มของการเปลี่ยนแปลงมันต้องเกิดขึ้นตามดวงดาว คุณทำอะไรไว้ดวงดาวมันก็ตอบสนองตามนั้น มันมีหนึ่งอยู่ตรงนี้ในเรือนของปุตตะใช่ไหมครับ โยกเข้าหาดาวแปดที่ย้ายเข้ามาหนึ่งแปดคือการเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนแปลงแล้วได้ลาภะแสดงว่ามันต้องมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของหน้าที่การงานเกิดขึ้นมาได้เช่นเดียวกันในช่วงนี้นะครับไพ่ละไพ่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 ออกมาเป็นนี่ครับ Knave of Wands นะมาเล็กคทานะครับผม เพราะนั้นนางมาแน่นอนนางท้าทายทุกรูปแบบเปิดประตูออกมาเอา ค้อนเขวี้ยงอืม เนาะนางอยากจะเปลี่ยนกฎอืมไม่เล่นฟุตบอลนางอยากจะเปลี่ยนกฎไม่เล่นหมากรุกเนาะไปเล่นหมากรุกคาแม เกี่ยวอะไรวะ <laughs> เนาะนางจะแบบว่าจะชกมวยเขา ไอ เอฟ เอฟ ที แล้วแต่เลยจ้ะอืมเรื่องของมึงนะ เล่นเขาบอกว่าเขาบอกว่าเออเล่นหมากเก็บเป็นกีฬาซีเกมก็ได้นะอืมถ้าจะเอาเหรียญขนาดนั้นนะอืม อ่ะไปต่อกันเดือนสิบครับในเดือนสิบเนาะมีการเปลี่ยนแปลงของอะไรครับมีการเปลี่ยนแปลงของดาวอาทิตย์ย้ายเขาอยู่ในเรือนของอลิละอุปสรรคศัตรูเพราะฉะนั้นช่วงนี้อาจจะไม่ดีอลิหนึ่งอลิสี่อลิสามเนาะเพราะฉะนั้นระวังเรื่องของการความกล้าความขยันการทำนอกเกินหน้าที่ในเรื่องของคำพูดในเรื่องของการงานมีปัญหาแน่นอนในช่วงนี้นะครับไพ่ก็ออกมาอืม Three of Cup Three of Cup ใบนี้ไม่ได้เหมือนกับว่าเป็นเหมือนกับสามถ้วยในเรื่องของการแบบว่าดื่มกินสังสรรค์เนาะแต่แบบว่าคนดึงไปทางหนึ่งคนดึงมาทางหนึ่งเออไพ่มันจะบอกอะไรก็ไม่รู้เนาะคุณต้องดูตามเหตุการณ์ของคุณเองอ่ะไปต่อที่ในเดือนสิบเอ็ดครับในเดือนสิบเอ็ดนั้นเราบอกว่าดาวอาทิตย์ย้ายเข้าอยู่ในเรื่องของปัตตนิคู่ของและหุ้นส่วนมีเกณฑ์จะเปลี่ยนแปลงงานได้ไหมอ่าหนึ่งไม่ได้มีตำแหน่งอะไรเนาะสี่โอเคสามโอเคได้นะมีเกณฑ์มีศูนย์อยู่มีการเปลี่ยนแปลงงานมีเรื่องของ หน้าที่การงานใหม่ๆได้ไหมได้แต่เงินอาจจะแบบว่าตามมาทีหลังนะครับตามมาทีหลังก็ได้เนาะก็ถือว่าดาวอาทิตย์ไม่เสียหายอะไรนะครับในช่วงที่สิบเอ็ดนะครับก็เป็น Nine of Cups จาก Nine Nine of Wands ก็จะกลายเป็น Nine of Cups ไปละนะครับประมาณนี้เนาะก็ถือว่าเป็นช่วงที่มีความสุข ช่วงเดือนสิบเอ็ดนะครับไปดวงสิบสองกันครับผมในช่วงของวันที่ สิบเจ็ดธันวาคมจนถึงประมาณสิบห้ามกราคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับดาวอาทิตย์ไปมรณะอีกแล้วครับเออเมื่อไหร่ที่แบบว่าเสียงดีนะเสียงหนึ่งนะเออนะดาวมึงเสียจ้ะอืมก็เลยต้องพูดดีๆปลอบใจนิดนึงนะดาวที่ตกอยู่ในเรือนของมรณะนะครับเพราะนั้นมรณะในหน้าที่การงานดื่มกินเยอะเกินไปไปกินนี้ไงเอองานการมันก็เลยล้มเหลวเนาะหนึ่งมรณะเจ็ด กรรมะนะครับห้าวินาศะนะครับเออหางานใหม่เหอะอืม <laughs> มีเกณฑ์จะตกงานได้นะจ๊ะ อืมพี่จ๋าอืมเนาะ Eight of Cup นะครับแปดถ้วยไปหาหนทางข้างหน้าเพื่อแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์เนาะอ่ะ ฟังเสร็จปุ๊บวางแผนไว้เลยนะคนลัคนาราศีพฤษภปีหน้านะครับสิบเจ็ดธันวาคมเตรียมลาออกนะอืมโอเคสวัสดีครับ